เพลงของสายันสัญญาเพลงหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงนั่นก็คือเพลงหลบเดือนแต่งคำร้องทำนองโดยครูธินกรทิพมาศ
เมื่อก่อนเคยมีแฟนนามว่าเดือน เขาลาลับเลือน เหมือนเดือนข้างแรมจากฟ้า
อย่างไรก็ดีความจริงแล้วก่อนที่สายันสัญญาจะนำมาขับร้องเพลงนี้มีนักร้องท่านหนึ่งได้บันทึกเสียงเป็นคนแรกแต่ครั้งนั้นครูธินกรทิพมาศผู้แต่งตั้งชื่อเพลงว่าเกลียดเดือนขับร้องโดยมนเทียนแหลมทอง
ฉันเกลียดคนที่มีนามว่าเดือน เขาลาลับเลือน เหมือนเดือนข้างแรมจากฟ้า เขาทิ้งจดหมาย บอกว่าพบชาย ที่จะมอบกายผูกพัน
มนเทียนแหลมทองมีชื่อจริงว่าอนันต์อิ่มบางทองมีชื่อเล่นว่าโต้งเกิดที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชคุณพ่อชื่อเทียมคุณแม่ชื่อลุ้นมีพี่น้องทั้งหมด10คนเขาเป็นลูกคนที่5ครอบครัวมีอาชีพทำนาและทำสวนยางมนเทียนแหลมทองเป็นนักร้องที่ชนะการประกวดดาวรุ่งมาโดยตลอดณรงค์ทรงทรัพย์นักจัดรายการชื่อดังจากวปท.ทุ่งสงได้รับเขาไว้ในความอุปการะต่อมาณรงค์ทรงทรัพย์ก็ได้ฝากให้เขาเข้าร้องเพลงกับวงดนตรีสอนเพชรสอนสุพรรณร้องอยู่ได้ 4-5 เดือนเขาก็ไปเข้าสังกัดกับวงดนตรีสามสอนณเมืองศรีและต่อมาก็ได้มาอยู่ในการอุปการะของแมนเนรมิตและกลอยใจเกตแก้วมนเทียนแหลมทองจึงกลายเป็นดาวรุ่งลูกทุ่งอีกคนหนึ่งเพราะจากความที่เขามีรูปร่างหน้าตาดีหล่อเหลาเอาการและมีเสียงร้องที่ไพเราะมีโอกาสที่จะไขว่คว้าความดังได้ไม่น้อยแมนเนรมิตเคยให้สัมภาษณ์ถึงนักร้องดาวรุ่งคนนี้ว่าผมชอบเสียงและลีลาการร้องของเขามากครับและมั่นใจว่าเขาจะดังได้ค่อนข้างแน่และในช่วงนั้นมนเทียนแหลมทองก็ได้เผยกับสื่อว่าผมดีใจครับที่ได้มีโอกาสบันทึกแผ่นเสียงเพราะผมรักชีวิตการร้องเพลงมากพยายามทำทุกอย่างที่จะเป็นนักร้องให้ได้เมื่อก่อนผมมีโอกาสได้เป็นนักร้องก็แต่เพียงร้องเพลงของคนอื่นไปเท่านั้นไม่เคยมีโอกาสจะได้อัดเสียงเองผมจึงดีใจมากที่ได้พี่แมนเนรมิตช่วยให้ได้อัดเสียงครับในด้านการร้องเพลงนั้นมนเทียนแหลมทองยึดแนวสายันสัญญาเป็นต้นแบบมาโดยตลอดแต่ตัวเขาเองก็มีน้ำเสียงที่มีความหวานนุ่มนวลมีน้ำหนักน่าฟังไม่น้อย
มองมนใจแท้เหมือนแลเดือน ท้อเดือนยังเคลื่อน หมุนเวียนมาเยือนฟ้าฟ้า
เขากล่าวเพิ่มเติมว่าผมเคยร้องเพลงมาก่อนบ้างครับคือร้องกับมโนราจำเรียงและอสินผลงานในช่วงแรกๆที่มนเทียนแหลมทองได้บันทึกเสียงไว้ก็มีเพลงมองพี่ทำไมเพลงอยากรู้หัวใจเล็ก
อยากรู้ วใจของคนชื่อเล็ก ว่าทำด้วยเหล็ก หรือไนลอนถึงทนทุกทาง ถึงไม่สึกหรอ ก็ทำวิงวอนอ่อนหวาน แข็งแกร่งทนทานไม่เอ็นหัวใจให้ชม อยากรู้หัวใจของคุณสักพัก
น้ำตาลูกทุ่งก่ายหน้าผากคอยเธอกลับมาซึ่งเป็นผลงานการแต่งของสุชาติเทียนทองฉลองการะเกดและนพดลดอนเจดีต่อมาเขาได้บันทึกเสียงอีกเช่นเพลงเกลียดเดือน
ฉันเกลียดคนที่มีนามว่าเดือน เขาลาลับเลือน เหมือนเดือนข้างแรมจากฟ้า
ซึ่งสายันสัญญาได้นำเพลงนี้มาร้องใหม่จนโด่งดังนั่นเองจากนั้นข่าวคราวและผลงานของนักร้องดาวรุ่งรูปหล่อท่านนี้ก็เงียบหายไปจนถึงปัจจุบันซึ่งไม่ทราบว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ผู้ชมผู้ฟังท่านใดรู้จักหรือได้ยินข่าวก็เล่าสู่กันฟังบ้างนะครับขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารดาราไทยฉบับเดือนกรกฎาคมปี 2520 และขอบคุณตัวอย่างเพลงของมนเทียนแหลมทองจากช่อง YouTube นกพิราบขาวช่องลูกทุ่งแท้ลูกทุ่งไทยขอบคุณมากครับ
เมื่อก่อนเคยมีเป็นน้ำว่าเดือน เขาลาลับเลือน เหมือนเดือนข้างแรมจากฟ้า